มาแล้วจ้า วันนี้ SK ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูซุ้มตัวนี้กันเลยนะคะ ซุ้มตัวนี้เป็นซุ้มสไตล์มินิมอลทรงกล่องนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจกบานเลื่อนแบบนี้เลยสวยแล้วก็เก๋มากๆเลยค่ะ มีเจ้าของเป็น HOP CHAFE เลยนะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เรามีดวงไฟฝังฝ้าสี่ดวงแบบนี้เลยค่ะ จุกๆไปเลยสำหรับซุ้มตัวนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่3คูณ3เมตรนะคะโหเป็นขนาดที่กำลังพอดีแล้วก็พอเหมาะมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะบาร์ด้านหน้านะคะ ลูกค้าสามารถเอาไว้วางรับส่งออเดอร์ได้เลยนะคะ ด้านในจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ กระจกเลื่อนง่ายมากๆเลยนะคะ ระบบไฟเดินท่อนะคะ ดวงไฟฝังฝ้าตีฝ้าปูผนังลูกค้าสามารถติดแอร์ได้เลยนะคะ
สำหรับชั้นวางของนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยนะทุกคนไปพร้อมกับซิงค์น้ำแล้วก็บาร์หัก L แบบนี้เลยค่ะสำหรับขอบกระจกนะคะ ก็จะเป็นอลูมิเนียมลายไม้แบบนี้เลยนะคะ ไปพร้อมกับระแนงไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าอยากได้ระแนงไม้นะคะ SK จัดระแนงไม้ให้แบบจุกๆเลยค่ะสำหรับซุ้มตัวนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างอีก 2 ฝั่งนะคะ ที่เป็นด้านข้างนะทุกคน และหน้าต่างก็สามารถเปิดเข้าเปิดออกได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหน้าต่างกระจกบานเลื่อนนะทุกคนโอ้โหเลิศมากๆเลยค่ะสำหรับซุ้มตัวนี้นะ มันปังมันแบบออปชั่นคือครบจบที่ SK จริง ๆ เลยนะคะ ถ้ามองมุมนี้ก็คือสวยแล้วก็น่ารักมาก ๆ เลยอ่ะทุกคน ด้านในก็คือกว้างขวางเลยนะคะ แม่ค้าสามารถเข้าไปยืนได้หลายคนเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากมีหน้าร้านละมุนละไมแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ